ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
Did you know Did you know
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
อากาศช่วงนี้อาจทำให้เกิดอาการเป็นหวัดหรือว่าจาม
เธอมาจามใส่หน้าใส่ตาพี่ได้ยังไงแล้ว
นี่พี่ครับ
ฮะ
ถ้าผมจามเพราะอากาศเย็นก็โอเคนี่ผมจามเพราะฝุ่นพี่ผมไม่ใช่อากาศนี่ไม่ใช่ผมจาม
โทษพี่เหรอพี่ทำความสะอาดบ้าน
อ๋อ
แล้วการจามเนี่ยก็เป็นเรื่องของเธอที่ต้องดูแลตัวเอง
อ๋อ ใช่จริงด้วย
อาการแพ้อากาศอาการจามหรือว่าเป็นภูมิแพ้สามารถบรรเทาได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะด้วยการใช้น้ำเกลือล้างจมูกจ้อไม่รู้เพราะว่าจ้อไม่เคยสนใจใส่ใจความรู้แบบนี้ดูเลยนะคะวันนี้ Did you know คุณรู้หรือไม่กับเรื่องของน้ำเกลือค่ะ มาดู
Did you know
โรคจมูกอักเสบจากภูมิแพ้เป็นโรคที่พบได้ทุกเพศทุกวัยค่ะแล้วก็มีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย ปัจจุบันพบว่ามีคนไทยประมาณ 18 ล้านคนเป็นโรคนี้ โดยเป็นผู้ใหญ่20%และเด็กอีกถึง40%อาการที่พบบ่อยก็คือคันและอักเสบในจมูกจามติดติดกันมีน้ำมูกใสและคัดจมูกสาเหตุนั้นเชื่อว่าเกิดจากพันธุกรรมโดยเกิดจากความผิดปกติของภูมิคุ้มกันร่างกายดังนั้นถ้ามีคนในครอบครัวเป็นภูมิแพ้ชนิดนี้อยู่โอกาสที่จะมีอาการไปด้วยก็มีสูงถึง30%-70%เลยทีเดียว เมื่อมีภูมิคุ้มกันอ่อนแอและไปรับสารก่อภูมิแพ้ต่างๆเช่นฝุ่นขนสัตว์หรือเกสรดอกไม้เข้าไปสารเหล่านี้ก็จะไปกระตุ้นให้ร่างกายผลิตสารฮิสตามีนและโพรสตาแกลนตินออกมาเพื่อพยายามขจัดสารก่อภูมิแพ้ออกจากร่างกายอาการแพ้ก็เลยเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ และวิธีที่จะช่วยบรรเทาอาการได้ดีอีกวิธีหนึ่งก็คือการล้างโพรงจมูกบ่อยๆด้วยน้ำเกลือทำความสะอาดชนิดปราศจากเชื้อซึ่งมีส่วนผสมของโซเดียมคลอไรด์ 0.9% จึงมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับของเหลวในร่างกายทำให้มีความปลอดภัยแล้วก็ไม่ระคายเคืองโพรงจมูก น้ำเกลือชนิดนี้จะช่วยชะล้างสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ต่างๆในโพรงจมูกออกไปทำให้โพรงจมูกชุ่มชื้นลดอาการน้ำมูกไหลลงคอช่วยให้หายใจสะดวกขึ้นซึ่งก็จะช่วยบรรเทาอาการจามคัดจมูกและจมูกอักเสบได้นั่นเองวิธีการล้างจมูกนั้นไม่ยากค่ะ มีอุปกรณ์ง่ายๆก็คือน้ำเกลือไซรินและจุกล้างจมูก เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วให้ใช้ไซรินดูดน้ำเกลือ โน้มตัวไปข้างหน้า กลั้นหายใจ ก้มหน้า อ้าปาก ค่อยๆฉีดน้ำเกลือเข้าโพรงจมูก น้ำเกลือจะไหลเข้าไปในโพรงจมูกและไหลออกทางรูจมูกอีกด้านหนึ่ง ค่อยๆสั่งน้ำมูกและน้ำเกลือที่ค้างอยู่ออกมาเบาๆ อ่ะจ้อจ้อ จ้อ
ครับผมครับ
อ่ะเตรียมให้แล้ว
เอ๊ะทำไม
นี่ก็
ดื่มน้ำต้องใช้ หลอดฉีดยาด้วยเหรอ
ไม่ได้ฟังเลยใช่ไหม
อ๋อเอาจริงด้วย
กลับไปดูย้อนหลังเลยนะคะใครที่พลาดชมกลับไปดูย้อนหลังใน YouTube หรือไม่ก็เข้าไปในเว็บไซต์ของสนุกนะคะนี่คือประโยชน์อย่างหนึ่งของน้ำเกลือในการที่จะเอาไปล้างจมูกแล้วก็ทำให้เราหายใจได้คล่องขึ้นนะคะยังมีประโยชน์ของน้ำเกลืออีกมากมายเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปกับ Did you know คุณรู้หรือไม่วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Did you know คุณรู้หรือไม่